สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ยลืมไปละ วันที่ 7 นะฮะวันที่ 7 มีนาคม 2564 ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับเฮียไปตัดผมมา แล้วก็ไปเจอร้านตัดผมที่ รู้สึกว่าแบบดีมากอ่ะเลยแบบ มารีวิวให้ดูนะครับ ก็วันนี้เฮียไปตัดผมมาของร้านหนึ่งที่เฮียไปเจอก็คือร้านหยกนะฮะเขาเรียกชื่อร้านหยกอะตัดผมนะฮะแบบร้านเนี้ยอยู่แถว เวียงคุกนะครับ ก็คือเป็นอยู่ริมเส้น ผนังชลประทาน เส้นจากทางตัวเมืองไปถึงท่าบ่อนะครับ เส้นริมโขง ก็ เป็นร้านที่แบบ ติดอยู่ข้างถนนอะแต่ว่าอยู่ต่ำกว่าถนนนะ <laughs> ประมาณว่าเขาติดป้ายเล็กๆว่าตัดผมชายเฮียก็ตอนเฮียก็ขับผ่านเฮียก็เอ๊ะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแบบสภาพคือมันไม่ใช่ร้านมันไม่น่าเป็นร้านตัดผมอะร้านตัดผมก็คือมันจะต้องอยู่ริมถนนใช่ป่ะแล้วแบบมันจะต้องแบบมีแบบ เก้าอี้อะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบ มีป้ายบอกว่าเป็นร้านตัดผม แต่ว่าคือคุณต้องลงแบบลงไปข้างล่างอ่ะลงแบบ ลงไปที่บ้านเขาอ่ะแล้วบ้านสภาพร้านก็คือแบบเป็นเหมือนบ้านแบบเหมือนรีสอร์ทอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วข้างๆก็แบบเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบวิวบรรยากาศคือดีมากเลยนะแบบร้านเป็นร้านตัดผมที่อยู่ข้างร้านอาหาร เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหมูกระทะอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ ข้างหลังข้างๆเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นสระที่เขาขุดขึ้นไว้ แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นเหมือนแบบกระท่อมเล็กๆไอเป็นกระต๊อบเล็ก ๆ อะไรให้กินข้าวอยู่ข้างสระแล้วแบบมีเป็ดมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบแล้วข้างหลังก็แบบเป็นเหมือนเป็นคลองน้ำอ่ะที่เทปูนแล้ว แล้วก็ถัดไปก็เป็นแบบ เป็นทุ่งนาเลยอ่ะประมาณนั้นแหละถ้ากินข้าวก็คือแบบมีวิวดูถ่ายรูปได้อะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วแบบตัดผมก็จะตัดอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วบ้านเขาก็อยู่ตรงนั้นเลยประมาณเนี้ยคือดูแบบ แบบบรรยากาศคือแบบทุ่งนาตัดผมกลางทุ่งนาอะไรประมาณนั้นอ่ะไม่ใช่ตัดผมแบบอยู่ในห้องอยู่ในบล็อกอยู่ในซอกอะไรอยู่ในกล่องอะไรมันไม่ใช่อ่ะคือมันเป็นตัดผมอยู่ในบ้านคนที่แบบติดกระจกแล้วนะ แต่ว่าสภาพคือเป็นห้องเดี่ยวแล้วข้างหลังก็เป็นแบบเหมือนเป็นบ้านที่อยู่เขาอะไรประมาณนั้นนะแล้วแบบสภาพคือแบบ บริเวณนั้นก็คือ ก็สภาพมันไม่ดูแล้วแบบมันไม่ใช่แหล่งชุมชน มันไม่ได้บ้านติดติดกันด้วย เป็นเหมือนบ้านสวนอ่ะ เป็นเหมือนบ้านสวนร้านหรือบ้านอาหารหรือแบบเป็นร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารบ้านสวนอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ว่ามีร้านตัดผมอย่างเงี้ย ซึ่งแบบไปตัดแล้วเฮียก็รู้สึกแบบ มันเงียบดีนะ มันเงียบสงบดีแล้วก็ดูได้บรรยากาศดีแบบบรรยากาศแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็น exclusive แบบส่วนตัวมากอะไรประมาณนั้นอะ private จริงๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบอยู่ริมโขงอะไรประมาณนั้นอะแต่ว่าแบบเดินขึ้นถนนไปก็มองเห็นฝั่งลาวแบบเห็นแม่น้ำเห็นแบบเป็นเหมือนแบบเป็น เป็นสวน ที่เขาปลูกข้าวโพดกันเลยประมาณนั้นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นแม่น้ำเป็นสวนทุ่งข้าวโพดแล้วก็เป็นแม่น้ำแล้วก็เป็นฝั่งลาวเลยประมาณนั้นอ่ะคือแบบบรรยากาศตัดผมคือแบบเอ๊ะมันต้องไปอยู่ชุมชนใช่ไหมหรือไม่ก็เป็นแบบเป็นห้องเล็กล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกล็อกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบ ตั้ง stand alone ขึ้นมาเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยกลางทุ่งนาเป็นแบบที่ตัดผมเลยประมาณนั้นน่ะก็เลยชอบมากเลยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงอ่ะของเฮียก็คือไปตัดเป็นห้องแอร์นะแต่ว่าเขาคิดประมาณ80 บาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เป็นช่างที่แบบจบโรงเรียนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเขาจบจาก นิรันดร์รัตน์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นแบบตัดเสื้อผ้าแล้วก็เสริมความงามเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งเสริมสวยอ่ะคือเป็นเรียนแบบเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีใบ certificate ด้วยนะเหมือนแบบช่างแบบไปเคยไปแข่งขันแบบ World Hair อะไร Championship อะไรอยู่ที่เวกัสอะที่สหรัฐอเมริกามีใบ cer ด้วยอ่ะแบบเฮ้ยแบบ ช่างที่แบบได้ไปแข่งขันเลยประมาณนี้เคยไปแข่งขันระดับอย่างนั้นมาอยู่ต่างประเทศมาแล้วแบบมาอยู่แบบบ้านนอกอะไรมาอยู่แบบเมืองหนองคายอะไรประมาณนั้นอ่ะอยู่แบบห่างจากตัวเมืองประมาณ10 กิโลได้มั้งจากตัวเมืองแล้วขี่รถไปอ่ะเฮียก็รู้สึกแบบชอบก็เลยแบบมันจะมารีวิวแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปดูคลิปกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็เฮียก็ แบบเพิ่มจุดเข้าไปเลย <laughs> ร้านในเฟซร้านยังแบบให้เช็คอินอ่ะยังไม่มีอ่ะเฮียก็ไปเพิ่มแบบจุดเช็คอินให้อะไรอย่างเงี้ยใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบคนสนใจที่จะแบบอยากแบบไปตัดผมนั้นร้านชิคๆร้านแบบ cool ๆหน่อยดูแบบดูแนวๆหน่อยดูบรรยากาศบ้านสวยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขอแนะนำเลยนะร้านหยกนะครับก็อาจจะไม่หาไม่ยากหรอกแต่ว่าก็คือแบบแถวเวียงเลยเวียงคุกไปตัวตลาดเดินไปนิดหน่อยมันก็จะเป็นแบบทุ่งนาสองข้างแล้วอ่ะก็จะมีป้ายเล็กๆเขียนว่าตัดผมชายอย่างเงี้ย แล้วก็มันไม่ใช่แบบ ว่าขับรถแล้วแบบเลี้ยวเข้าไป <laughs> ต้องเลี้ยวลงมา <laughs> เลี้ยวลงแบบไปบ้านอ่ะประมาณนั้นอ่ะคือถนนสูงอยู่สูงกว่าบ้านอ่ะประมาณนั้นนะฮะก็ถ้าแบบแถวผ่านไปแถวนั้นก็อยากตัดอะไรอย่างเงี้ยก็ ช่างค่อนข้างดีเลยนะคือเฮียบอกตัดรองทรงสูงอ่ะแต่เขาก็เห็นสภาพเฮียแล้วแบบ ตัดลงทรงธรรมดาให้แล้วกันเพราะว่า <laughs> หน้าเฮียถ้าไปลงลองทรงสูงนี่คือหน้ามันไปไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยช่างก็ยังเมตตาแต่ว่าบางช่างบางคนที่บอกลงทรงสูงปุ๊บเขาตัดให้เลยนะ <laughs> รีบติดตรงนี้เลย แบบโอ้ สั่งอะไรได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางช่างที่เขาแบบ พอแบบมีเหมือนแบบ มีวิชวลหน่อยมีแบบมีวิสัยทัศน์อะเฮ้ยตัดมาแล้วมัน คงไม่ได้อะคงดูเด๋ออะไรอย่างเงี้ยก็มีคนทักเลยนะบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้น้องตัด รองทรงสูงไม่ได้ตัดรองทรงธรรมดาเถอะมันบางคนหน้าไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยแต่บางช่างบางคนก็คือไม่พูดอะไรไงสั่งปุ๊บก็ตัดแต่ว่า ไม่ได้ตัดตามสักเราอ่ะตัดตามหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย ตัดแบบตามหน้าเราเลยประมาณนี้นะฮะแล้วก็แบบเขาก็โกนหนวดให้อะไรประมาณนั้นแบบตัดขนจมูกให้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยโกนแบบหมดเลยเนี่ยทั้งหน้าเนี่ยเอาแบบเราบอกโหนึกว่าแบบแค่นี้ไง อันนี้คือแบบไถมาแล้วเนี่ย กันแบบตั้งแต่ข้างบนแบบข้างล่างแบบเต็มหน้าไปหมดเลยเลยว่าเขาก็ดูรายละเอียดดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแบบ เป็นมีช่างอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยทำคนเดียวก็ดูแบบ private ดูแบบส่วนตัวดีอะไรเงี้ยเหมือนแบบได้รับแบบบริการที่แบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่จ่ายราคาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็เลยแบบอยากจะแนะนำให้ทุกคนถ้าแบบอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยว่าที่หนองคายมีร้านตัดผมแบบชิคๆคูลๆไหม <laughs> อะไรเงี้ยตัดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แนะนำนะครับตัดผมชายอย่างเดียวครับ
ทุกคนนะครับ สวัสดีนะฮะ นี่เดี๋ยวเฮียมาวันนี้พามารีวิวนะฮะ ร้านตัดผมนะฮะหยกเนี่ยนะครับ แถวอยู่แถวปะโคนี่ดีมากเลยนะที่นี่แบบบรรยากาศดีสุดๆเลยนะฮะ ข้างๆนี่เป็นแบบ ครัวริมคลองหมูกระทะนะฮะ มีทั้งแบบ อันนี้พาไปดูวิวอ่ะ ดีมากๆเลยอ่ะแบบบรรยากาศที่นี่ดีแบบสุดๆเลยนะแบบมีแบบบ่อน้ำนะ ข้างหลังนี่เป็นทุ่งนาอ่ะแบบน้องแบบแนะนำนะที่นี่คือแบบ ถ้าใครว่างๆมาผ่านมาแถวนี้นี่ ให้แวะมาตรงนี้เลยนะ แบบทั้งกับข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวนี่คือแบบดีอ่ะบรรยากาศสุดยอดมาก เป็นบรรยากาศแบบ ทางแบบวิวดีแบบบรรยากาศดีทุกอย่างดีหมดเลยอะฮะนี่คนไม่ค่อยรู้นะแบบที่นี่คือ นี่เป็นร้านตัดผมที่แบบอยู่ริมถนนที่แบบ ฝั่งตรงข้ามนี่คือเป็นแม่น้ำโขงเลยอ่ะของหนองคายอ่ะนี่ที่มาพามาดูจริงๆนะแบบดีสุดๆเลยนะแบบบรรยากาศที่นี่คือแบบชั้นหนึ่งอ่ะ เนี่ยมองไปนี่คือฝั่งลาวแล้วอ่ะ <laughs> เป็นน้ำโขงแล้วอ่ะ เนี่ยบรรยากาศแบบริมทุ่งแบบดีสุดๆเลยนี่พี่แนะนำเลยนะสำหรับคนที่อยากจะแบบได้บรรยากาศดีๆคนผู้คนไม่พลุกพล่านแล้วก็ช่วงโควิดนี่คือ เราต้องการแบบ social distancing นี่คือทางนี้เลยเงียบสงบบรรยากาศวินเทจบรรยากาศแบบ สุดยอดนะครับเดี๋ยว
ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณนะฮะที่ติดตามจนจบคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับก็อย่าลืมติดตามเฮียนะครับขอให้โชคดีครับวันนี้ฝันดีบ๊ายบายครับสวัสดีสวัสดี